เราจะไปย้อนดูท่าทีของฝ่ายต่างๆนะครับท่าทีของฝ่ายต่างๆที่เราจะหยิบยกขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นท่าทีที่เพิ่งออกมาแสดงท่าทีหลังจากที่ไทยส่งกลับผู้ลี้ภัยอุยกูร์เนี่ยแหละครับ อย่างไรก็ตามนอกจากท่าทีของฝ่ายตะวันตกแล้ววันนี้มีท่าทีของฝ่ายจีนที่ออกมาเพิ่มเติมพูดถึงกรณีนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปมีทั้งสองฝั่งสองฝ่าย balance กันอยู่ไปดูท่าทีของฝั่งตะวันตกกันก่อนแล้วกันนะครับมีท่าทีของ EU โดยสหภาพยุโรปได้ออกแถลงการจุดยืนต่อกรณีทางการไทยส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์กว่า 40 คนให้กับทางการจีนโดยระบุว่าแถลงการโดยโฆษกของผู้แทนระดับสูงของสหภาพยุโรปและรองประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเกี่ยวกับการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับไปยังจีนสหภาพยุโรปเสียใจเป็นอย่างยิ่งต่อการที่ประเทศไทย ส่งตัวชาวอุยกูร์จำนวน 40 คนกลับไปยังประเทศจีนซึ่งเป็นการละเมิดหลักการไม่ส่งตัวกลับและพันธกรณีของประเทศไทยต่อกฎหมายทั้งในระดับชาติและในระดับระหว่างประเทศในฐานะสมาชิกของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติสหภาพยุโรปขอเรียกร้องให้รัฐบาลจีนปฏิบัติตามพันธกรณีของตนภายใต้กฎหมายระดับชาติรวมถึงรัฐธรรมนูญของประเทศและกฎหมายระหว่างประเทศเพื่อเคารพและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของชาวอุยกูร์ทั้ง 40 คนที่ถูกส่งตัวกลับไปยังประเทศจีน หรือว่าเยอรมนีครับมีแถลงการออกมาโดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเยอรมนีแถลงว่ารัฐบาลเยอรมนีขอประณามการตัดสินใจของรัฐบาลไทยในการเนรเทศชาวอุยกูร์จำนวนหนึ่งไปยังประเทศจีน การเนรเทศดังกล่าวถือเป็นการละเมิดหลักการสากลซึ่งห้ามไม่ให้ส่งกลับบุคคลไปยังที่ซึ่งพวกเขาอาจจะต้องเผชิญกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง ทางเยอรมนีเรียกร้องให้รัฐบาลจีนเคารพและปกป้องสิทธิของผู้ถูกเนรเทศและครอบครัวของพวกเขาเราเรียกร้องให้รัฐบาลไทยประเมินสภาพความเป็นอยู่ของผู้ที่ถูกเนรเทศที่ประเทศจีนและดำเนินการเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะได้รับการคุ้มครอง นอกจากนี้ยังมีเสียงจากนักวิชาการครับโจชัว เคอร์ลันซิกนักวิชาการอาวุโสด้านเอเชียใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากสถาบัน Council on Foreign Relations กล่าวกับ VOA ไทยนะครับบอกว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่จีนและไทยมีสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากขึ้นขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างที่มีกับสหรัฐกำลังลดน้อยลงเขามองว่าท่าทีของไทยสอดคล้องกับนโยบายไทยก่อนหน้านี้ครับเพียงแค่หนักหนากว่าและคิดว่าการขาดแรงกดดันจากนานาชาติในขณะนี้รวมถึงขาดแรงกดดันจากสหรัฐเองอาจทำให้ไทยมีแนวโน้มที่จะทำในเรื่องของการส่งตัวกลับมากขึ้นหรือว่าโวลเคอร์เติร์กข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติก็ออกแถลงการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาบอกว่าการตัดสินใจของรัฐบาลไทยละเมิดกฎหมายและมาตรฐานด้านสิทธิมนุษยชนสากลอย่างชัดเจนว่าด้วยการส่งผู้ลี้ภัยกลับไปเสี่ยงต่อการเผชิญอันตราย เติร์กยังเรียกร้องให้จีนเปิดเผยสถานที่ที่ชาวอุยกูร์เหล่านี้พำนักครับและรับประกันว่าพวกเขาจะได้รับการปฏิบัติตามมาตรฐานสิทธิมนุษยชนสากลสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติรวมถึงกลุ่มประชาสังคมอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Amnesty International ก็มีการประเมินนะครับว่านับตั้งแต่ปี 2560 เนี่ยชาวอุยกูร์ในจีนมากกว่า 1 ล้านคนถูกนำตัวเข้าค่ายที่ทางการจีนระบุว่าเป็นศูนย์อบรมวิชาชีพและทักษะเพื่อต่อต้านแนวคิดสุดโต่งหรือว่ารายงานของสหประชาชาติในปี 2565 ระบุว่าพบหลักฐานที่เชื่อได้ว่ามีการซ้อมทรมานการใช้แรงงานบังคับและสภาพความเป็นอยู่ที่ไร้มนุษยธรรมในพื้นที่ที่ว่านี้ซึ่งแน่นอนว่าจีนปฏิเสธนะครับ นี่คือท่าทีที่หลายคนบอกว่ามาจากฝั่งตะวันตกมาจากหน่วยงานสิทธิมนุษยชนแต่ในมุมหนึ่งก็มีท่าทีของจีนนะครับอย่างท่าทีของ โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนก็เป็นท่าทีที่เป็นทางการของฝ่ายจีนหลินเจียงครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนได้ตอบสื่อมวลชนในการแถลงข่าวประจำวัน บอกว่าการส่งตัวกลับครั้งนี้กระทำการบนพื้นฐานของกฎหมายไทยและจีนรวมถึงกฎหมายและระเบียบปฏิบัติระหว่างประเทศโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนบอกว่าสิทธิและผลประโยชน์โดยชอบตามกฎหมายของบุคคลที่เกี่ยวข้องได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่หรืออย่างเมื่อวานนี้สถานทูตจีนประจำประเทศไทยก็ยืนยันนะครับว่านี่เป็นมาตรการที่เป็นรูปธรรมระหว่างจีนและไทยที่ได้ร่วมมือจัดการกับอาชญากรรมและการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายและปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ที่ถูกต้องตามกฎหมายของพลเมืองจีนตามกฎหมายของสองประเทศและแนวปฏิบัติระหว่างประเทศ สถานทูตจีนประจำประเทศไทยบอกว่าชาวจีนที่ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายที่ถูกส่งกลับจีนในครั้งนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลา10 ปีเนื่องจากปัจจัยระหว่างประเทศที่ซับซ้อนหน่วยงานความมั่นคงสาธารณะและหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองของประเทศจีนได้ดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อให้คนเหล่านี้กลับบ้านหลังจากปฏิบัติตามขั้นตอนทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องโดยปฏิบัติตามข้อกำหนดของการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดได้มาตรฐานยุติธรรมและมีอารยะ และช่วยให้พวกเขากลับไปใช้ชีวิตปกติ นี่เป็นท่าทีอย่างเป็นทางการของทางการจีนนะครับล่าสุดมีท่าทีที่อาจเรียกได้ว่ากึ่งทางการจากฝ่ายจีนเช่นกันนะครับเพราะว่าหนังสือพิมพ์ Global Times ซึ่งเป็นสื่อกระบอกเสียงของรัฐบาลจีนได้มีการเผยแพร่บทความชิ้นหนึ่ง ที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือเรื่องของการส่งกลับชาวอุยกูร์ 40 คน Global Times ก็ยังใช้คำว่าพลเมืองจีน มากกว่าการใช้คำว่าอุยกูร์นะครับแต่เนื่องจากเป็นบทความเนี่ยปรากฏว่าก็มีการใช้คำว่าอุยกูร์มากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าฝ่ายจีนเลี่ยงที่จะใช้คำว่าอุยกูร์นะครับ โดยบทความของ Global Times ได้มีการกล่าวอธิบายและพูดถึงชาวอุยกูร์ โดยระบุว่าพลเมืองจีนทุกคนรวมถึงชาวอุยกูร์ในซินเจียงมีสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมรวมถึงสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองครับ Global Times อ้างโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนที่ชี้ว่าที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวทางการเมืองบางฝ่ายประดิษฐ์ถ้อยคำโกหกเกี่ยวกับซินเจียงโดยไม่มีเหตุผลอื่นนอกจากทำให้ซินเจียงไม่มีเสถียรภาพ นอกจากนี้ยังอ้างความเห็นของเก๋อฮงเหลียงซึ่งเป็นผู้ช่วยคณบดีสถาบันอาเซียนที่มหาวิทยาลัยกวางซีหมินซูที่ระบุว่าการที่ไทยส่งกลับชาวอุยกูร์กลับจีนเป็นผลลัพธ์เชิงบวกและก้าวต่อไปคือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของอาชญากรรมข้ามแดนเหล่านี้ผู้เชี่ยวชาญคนนี้ยังมองด้วยนะครับว่าไม่ว่าอาชญากรรมข้ามพรมแดนจะเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมในประเทศหรือไม่แต่ทางการจีนก็ต้องถือว่านี่เป็นภัยคุกคามและต้องการการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มข้นขึ้นขณะเดียวกันการดำเนินการระหว่างนานาชาติก็ต้องใช้นโยบายที่หลากหลายเพื่อรองรับความท้าทายในปัจจุบันด้วยเขาชี้ว่าข้อปฏิบัติต่างๆต่อจากนี้จำเป็นที่จะต้องชัดเจนมากขึ้นในการบังคับใช้ระหว่างภูมิภาคโดยเฉพาะการบังคับใช้ระหว่างจีนกับอาเซียนหรือแม้กระทั่งในภาพใหญ่ก็คือการบังคับใช้ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกซึ่งการก่ออาชญากรรมข้ามพรมแดนนี้ก็จะรวมถึงการฉ้อโกงทางโทรคมนาคมและการค้ามนุษย์ผิดกฎหมายเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยอาชญากรรมข้ามพรมแดนเกิดขึ้นได้ง่ายในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์ครับ ทุกคนมีความเห็นเรื่องนี้ว่าอย่างไรครับเราพยายามเอาทุกมุมมาเล่าให้ฟังเลยนะมุมของฝ่ายต่างๆหยิบขึ้นมาเพื่อให้เห็นภาพรวมของสถานการณ์มากที่สุดแล้วก็ชวนคุยกันครับว่าตกลงแล้วปลายทางของเรื่องนี้ เราได้ผลดี หรือได้ผลเสีย จากเหตุการณ์นี้กันแน่
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.